ท่านใดที่กำลังมองหาไมโครโฟนที่ราคาย่อมเยาและสะดวกสบายไม่ต้องง้อ interface เพื่ออัดพอดแคสต์สตรีมเมอร์หรือบันทึกเสียงดนตรีเสียงร้องต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายต้องนี่เลยครับ AKG รุ่น ARA ที่เป็นรุ่นน้องของ AKG Lyra ครับ รูปทรงมีความวินเทจและแข็งแรงทนทาน ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณภาพไม่แพ้รุ่นพี่เหมือนกันครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอ้น Millionhead ก็อยู่กับรายการ Pro Review กันเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มีของที่เล็กแต่ดีจากออสเตรียครับผมมานำเสนอ นั่นก็คือไมโครโฟน AKG รุ่น ARA ครับ ซึ่งเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่เป็นสายคอนเทนต์ หรือว่าจะเป็นบันทึกเสียงเพื่ออัดเสียงดนตรีเสียงร้องเข้าไปได้ โดยเจ้าตัวไมโครโฟน AKG ARA นี่นะครับผมสามารถตอบสนองเสียงพูดได้เป็นอย่างดีมาก ๆ เลยครับผมเพราะมันสามารถบันทึกความละเอียดเสียงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ครับ ค่า เอส พี แอล สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี และให้การตอบสนองความถี่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ เสียงของคำพูดก็ชัดเจนเลยทีเดียวครับ เสียงที่ทุกคนจะได้ยินต่อจากนี้นะครับผมก็จะเป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวไมค์ AKG ARA โดยตรงเลยครับผมครับและรูปแบบการรับเสียงนะครับผมก็จะปรับได้ สอง แบบก็คือทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ก็จะเลือกปรับได้ที่knob ข้างบนนี้ครับผมถ้า front ก็แสดงว่ารับแค่ด้านหน้าครับ และถ้าหมุนไป ที่ front and back ก็แสดงว่ารับทั้งหน้าและด้านหลังครับ โหมด front and back นะครับผมก็ จะสำหรับการทำการสัมภาษณ์ครับผมรายการสัมภาษณ์ที่มีคนนั่งอยู่ข้างหน้าหนึ่งคน แล้วก็มีคนนั่งอยู่ข้างหลังหนึ่งคน หรือจะเป็น ร้องเพลงเล่นดนตรีครับผมคนเล่นดนตรีอาจจะอยู่ด้านหลัง คนร้องอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยครับผม และ knob ข้างล่างนี้ก็จะเป็นปรับ volume ของหูฟังครับผมดังเบา และตรงปรับ volume หูฟังถ้ากดลงไป หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการ mute เสียง ไมค์ครับผมไมโครโฟนก็จะเงียบไป ถ้าจะให้มันกลับมาใช้งานได้ก็ เพื่อให้ไฟสีแดงหายไปครับ ครับและในการเชื่อมต่อนะครับผมก็จะมี สอง ช่องครับ ก็ช่องนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า ไว้สำหรับเสียบหูฟังฟังเสียงในระหว่างการบันทึกครับ และช่องนี้ก็เป็นช่องเสียบเชื่อมต่อกับพวกคอมหรือจะเป็นโทรศัพท์ iOS หรือ Android ได้หมดเลยครับ และในกล่องเขาก็จะมีสาย Type C to Type A ให้ด้วยนะครับ แถมมาในกล่องด้วย ฐานตั้งไมค์สามารถถอดได้เพื่อไปเสียบกับขาบูม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงในโหมด Front และ Front and Back ของเจ้าตัว AKG ARA กันเลยดีกว่าครับ
แล้วเธอจะกลับมาทำไม เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิด ทั้งสุดหัวใจ บอกเธอช่วยกลับไป เธอไม่ได้รักกันเหมือนเดิม
ครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทดสอบเสียงแบบหน้าหลังนะครับผมเป็น front and back ครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกันดูกันครับ ครับพี่ต๊อบคิดว่าไมค์ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานของพี่ไหมครับ
สำหรับผมแล้วนะครับ ผมมองว่ามันเหมาะกับทั้ง content creator streaming แล้วก็นักดนตรีครับ
ครับ อืม
เนื่องจากโหมด front รับเสียงแบบ cardioid ทำให้เราสามารถพูดแบบว่ารับเสียงจากด้านหน้าได้
ด้านหน้าไม่เข้าไปในไมค์ใช่ไหมครับ
ใช่รับเสียงจากด้านหน้าได้ แล้วอีกโหมดหนึ่งคือ front and back คือรับเสียงแบบ omni directional แบบที่ผมกำลังทำกับคุณอ้นอยู่นี่นะครับ
ครับหรือว่าถ้าเกิดแบบว่าอัดเพลงเงี้ยครับผมก็มีนักดนตรีอีกฝั่งหนึ่งนักร้องอีกฝั่งหนึ่ง นี้ก็ใช้ได้ครับ
ครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกมากครับ รูปทรงวินเทจแต่ว่าของข้างในหรือว่าระบบข้างในเป็นระบบที่ทันสมัยครับ แล้วการออกแบบออกแบบให้แบนทำให้พกพาได้สะดวกครับ ผมมองว่าเป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เหมาะสมที่จะนำเป็นไมค์คู่กายพูดอย่างนี้เลยดีกว่าไมค์คู่กาย
เพราะว่ามันมันสะดวกเนาะก็พกพาได้สะดวก ใครมีต้องการอัดที่นอกสถานที่อย่างนี้ก็แบกแค่โน้ตบุ๊กแล้วก็กับไมค์ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยครับก็ที่เหลือก็เป็นการตัดสินใจของผู้ชมแล้วครับผมว่าไมค์ตัวนี้จะเหมาะกับคุณผู้ชมแค่ไหนก็เพราะเราก็ทำการทดลองให้ได้เห็นถึงประสิทธิภาพของมันแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการตัดสินใจครับ ครับ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Millionhead หรือจะสั่งออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้หรือจะเป็นช่องทาง Lazada Shopee ได้หมดเลยครับผมหรือท่านใดอยากจะเข้ามาลองที่ร้านก็สามารถมาได้ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ หรือข้างๆ มหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้หยิบ สินค้าตัวอื่นมารีวิวเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้นครับผมสำหรับวันนี้ผมอ้น Millionhead ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนเดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันครับสวัสดีครับ